สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องนะครับในช่วงรอบเย็นของเรานะครับก็มาพบกับพี่ๆสมาชิกอีกแล้วพี่นะ แผงจรของเรานะพี่นะจับคู่ได้เลยพี่ องค์ละสองร้อยคู่ละสามร้อยนะครับนะจับคู่กันให้แบบมันๆกันไปเลยนะครับสนใจคู่ไหนนะครับนะโทรเข้ามาหาผมพี่นะครับเน้นย้ำโทรจะไวกว่านะครับเดี๋ยวเก็บไว้ให้พี่นะพร้อมส่งทุกรายการนะครับไม่มีค่าจัดส่งนะ คู่ละคู่ละสามร้อยบาทองค์ละสองคู่ละสามจัดได้จัดเลยพี่ใครไวใครได้ตามกติกาเรานะครับมาเริ่มเลยแล้วกันพี่นะครับสำหรับรายการแรก ขออนุญาตพี่นะครับขออนุญาตหยิบเอ่อเขาเรียกอะไรนะหยิบกล้องส่องพระสักครู่เดียวนะครับนะหยิบมาให้พวกพี่ๆได้รับชมกันนะครับสักครู่เดียวครับ นะสักครู่เดียวมา เดี๋ยวเริ่มให้แล้วกันพี่นะครับรายการแรกนะครับรายการแรกเอาเป็นพระชัยนะครับจริงๆเลยผมนึกว่าท่านเจ้ามานะจริงๆผมก็ไม่ค่อยถนัดครับพี่มียันด้านหลังแบบเนี้ย นะครับเหมือนจะเป็นท่านเจ้ามาวัดสามปื้มอ่ะ เนี่ยสองร้อยคู่ละสามร้อยไม่คุ้มไม่รู้ไปดิพี่นะพระเดิมๆพระบ้านๆเดิมๆเนี่ย สองร้อยคู่ละสามร้อยบาท แนวสองร้อยคู่ละสามร้อยครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็น จริงๆองค์นี้เป็นหลวงพ่อแพรนะนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับพี่นะครับเป็น สมเด็จครับพี่นะแพรสามพันนะแพรสามพันเหมือนจะมีรอยลั่นรอยร้าวในกรอบนะนะองค์นี้ครับพี่นะเหมือนมีรอยลั่นรอยร้าวในกรอบนะก็เป็นธรรมชาติแล้วเป็นธรรมดาแล้วพี่นะแพรสามพันสองร้อยคู่ละสามร้อยบาท นะครับสองร้อยคู่ละสามร้อยเหรียญเลยพี่นะครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญปิยะมหาราชนะพี่นะเหรียญเสด็จพ่อรอห้านะครับเหรียญเสด็จพ่อรอห้าหันข้างนะครับด้านหลังจะเป็นตัวยันครับพี่ด้านหลังก็จะเป็นของพระอาจารย์สาธิตนะครับนะเชียงใหม่ วัดเจดีย์สถานนะครับนะก็สองร้อยคู่ละสามร้อยพี่เหรียญแท้แลดูง่าย สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับ อ่าสองร้อยคู่ละสามร้อยรูปหล่อนะครับองค์นี้เป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับหลวงพ่อเงินบางคลานนะออกท้ายน้ำหรือเปล่ารูปหล่อแบบเนี้ย นี่ไงพี่พี่รูปหล่อแบบนี้ออกท้ายน้ำหรือเปล่า สองร้อยคู่ละสามร้อยบาท นะครับสองร้อยคู่ละสามร้อยโอ้โหองค์นี้เลยพี่นะองค์นี้เป็นพระชัยนะเป็นพระเป็นพระปางมารวิชัยดีกว่าพี่เนี่ยเป็นพระพุทธรูปขนาดห้อยคอปางมารวิชัย จริงๆเลยพระเขามีความสวย เห็นไหมพระเขามีความสวยครับพี่ อุดเดิมนะ เนี่ยพระเขามีความสวยและอุดเดิม เนี่ยสำหรับองค์นี้พี่อุดเดิมนะ เห็นไหมสวยแล้วอุดเดิมเอา สองร้อยคู่ละสามร้อยบาท นะครับสองร้อยคู่ละสามร้อยนะครับแล้วก็พระปิตาครับพี่ เห็นไหมองค์นี้เป็นพระปิตานะอันนี้น่าจะเป็นสายชลบุรีครับพี่นะแต่ที่รู้นะเนื้อแบบนี้นะพี่นะนะที่ไหนก็ได้เนื้อสวยมาก นะครับพี่ๆลองดูเนื้อดิแนวเนื้อสายชลบุรีเลยสองร้อยคู่ละ สามร้อยบาทนะครับสองร้อยคู่ละสามร้อยพระรอด เนี่ยพี่ดูเนื้อพระรอดเด เนี่ยครับพี่พี่พี่ดูเนื้อพระรอดเด เห็นไหมเนี่ยดูเนื้อได้เลยเนี่ย นะครับเนื้อแบบนี้พี่นะพระรอดนะสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทต้องจัดนะพี่นะครับพระรอดแบบนี้นะสองร้อยคู่ละสามร้อยเหรียญเสมานะครับหลวงปู่ทวด นะครับพี่พี่เหรียญเสมานะหลวงปู่ทวด เห็นไหมนี่เสมาหลวงปู่ทวดพี่นะอันนี้น่าจะเป็นวัดเอี่ยม แนววัดเอี่ยมปีศูนย์หก นี่ดูได้เลยเจาะเดิมด้วยนะครับสองร้อยคู่ละสามร้อย โคตรคุ้มนะครับอ่าโคตรคุ้มนะครับมาองค์นี้น่าจะเป็นปกหลวงปู่ใจวัดเสด็จ นะครับปกหลวงปู่ใจวัดเสด็จครับพี่ ปกสวยไหมล่ะ หลวงปู่ใจวัดเสด็จนะสองร้อยคู่ละสามร้อยบาท นะครับสองร้อยคู่ละสามร้อยเต่า อันนี้เป็นเต่าของหลวงปู่หลิวนะพี่นะรุ่นสุขใจ วัดไร่แตงทองครับพี่นะรุ่นสุขใจนะตาคมกิ๊บเลยพี่หลวงปู่หลิวนะ ตาคมกิ๊บเลยพี่นะตัวยันเป็นเส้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 นเลย นะพี่พี่ตัวยันเป็นเส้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 นเลยพี่นะครับเจาะปิ้นเจาะเดิมเจาะธรรมชาตินะครับเต่านะสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปนะครับพระกิ่งครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพระกิ่งพิมพ์ห่มคลุม นะพี่พี่อ่ะพระกิ่งพิมพ์ห่มคลุมนะเป็นของปวเรศนะ เนี่ยเป็นพระกิ่งปวเรศรอห้านะพี่นะนะพิมพ์ห่มคลุม เอาสองร้อยคู่ละสามร้อยบาท นะครับพี่พี่สองร้อยคู่ละสามร้อยนะพระสวยๆเลยพี่นี่เหรียญนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญรูปทรงเขาเรียกว่าเสมานะพี่นะหลวงพ่อไปเนี่ยพ่อไปวัดกำแพงนะครับโหนี่สวยจริงนะครับหล่อโบราณเดิมๆนะครับคาบเบ้าเดิมๆด้วยนะครับร่องรอยการหล่อธรรมชาติอยู่แล้วพี่นะครับร่องรอยเหรียญมีรอยประกบชัดเจน เห็นไหมร่องรอยเหรียญมีรอยประกบชัดเจนครับพี่ เนี่ยสองสี่ ในพี่นะเออสองสี่กว่านะ เอาสองร้อยคู่ละ สามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้เป็นเตารีด นะครับองค์นี้เป็นเตารีดหลวงปู่ทวด ขี้เบ้าเดิมๆเลยเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับร่องรอยตกแต่งและแทงตะไบอันนี้คือเขาเรียกว่าพระแบบฟอร์มธรรมชาติอะ ใช่ไหมเนี่ยที่เขาเรียกพระฟอร์มธรรมชาตินะครับต้องแบบนี้เลยพี่ สวยเดิมธรรมชาติ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับสองร้อยคู่ละสามร้อยพระปิตาครับพี่องค์นี้จะเป็นพระปิตารูปทรงห้าเหลี่ยมนะห้าเหลี่ยมมียันครับพี่นะด้านหลังก็จะเป็นตัวยันนะครับไม่มั่นใจว่าเป็นพระอาจารย์ท่านใดนะแต่เนื้อแบบเขาเรียกว่าเนื้อหามวลสารเขา เขาเดิมอยู่แล้วเนาะเนี่ย เอา สองร้อยคู่ละสามร้อยบาท นะครับสองร้อยคู่ละสามร้อยแล้วก็องค์นี้ พระลาดรัตลังสีอะไรพี่นะครับลองดูนะเนี่ย มีห่วงมาเดิมๆนี่วัดจอมทองอ่ะนะครับปีหนึ่งแปด พระเขาเรียกทองแดงโรมดำเนาะพระดูง่าย นะครับพี่พระดูง่าย เห็นไหม ทองแดงโรมดำ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาท นะครับสองร้อยคู่ละสามร้อยนะครับนี่เลยพี่องค์นี้ นี่ ดูเนื้อดินะครับหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับด้านหลังเขียนอ่าศูนย์ห้านะ แนวพี่ๆด้านหลังเขียนศูนย์ห้านะ เห็นไหมดูดิ สองร้อยคู่ละสามร้อยนะครับหลวงปู่ทวดนี้หลวงปู่ดูเสกไหมนะน่าจะเป็นหลวงปู่ดูปลุกเสกนะ อ่าองค์นี้พี่นะองค์นี้เป็นนางพญา นะพี่พี่องค์นี้เป็นพระนางพญาครับพี่ เห็นไหมสวยเดิมธรรมชาติแนวพระนางพญา โอ้โหมวลสารเป็นเม็ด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 เลยพี่นะครับพี่พี่ยามวลสารเป็นเม็ดเลยนะ นางพระยาครับพี่ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับนางพญาแล้วก็สมเด็จอันนี้จะเป็นสมเด็จหลวงพ่อเชื้อเชื้อวัดสะพานสูงนะบางซื่อ นะเพราะเชื้อวัดสะพานสูงครับพี่บางซื่อนะ เนี่ยพระฟอร์มเดิมพี่นะบางซื่อเนี่ย พระแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะพี่พี่จ๋าพระแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับสองร้อยคู่ละสามร้อยครับพี่เสืออันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเป็นเนื้ออะไรนะเนื้อเขาใสๆอ่ะเนี่ยเนื้อเขาออกใสๆแห้งๆอ่ะ เนี่ยเนื้อเขาสะท้อนแสงนะเห็นไหมเนี่ยส่องให้ดูเห็นไหมเนื้อเขาสะท้อนแสงเห็นไหม เป็นอะไรแก่อ่ะพี่นะครับเออเป็นอะไรแก่ตัวเก่ามากอ่ะเนี่ยดูดูพันพันเชือกไว้ดิ เนี่ยพี่ลองดูว่าพันเชือกไว้ดินี่ได้มาแบบนี้เลยพี่นะมีตัวยงตัวยันอักขระอะไรเงี้ยนะ เอาสองร้อยคู่ละสามร้อยนะครับไม่รู้คืออะไรผมก็จัดให้เลยแล้วกันนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่นะครับเนื้อผงน้ำมัน โหนี่เนื้อผงน้ำมันมันจริงพี่ดูดิหลวงพ่อกลวย นะครับดูง่ายสบายตานะครับหลวงพ่อกลวยนะ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาท นะครับพระปิตาครับพี่องค์นี้จะเป็นพระปิตาหลังแบบ นะพี่พี่องค์นี้เป็นพระปิตาหลังแบบนะ สายวัดเครือวัน สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับสองร้อยคู่ละสามร้อยหลวงปู่ทวดเจ้าพี่ อ่าองค์นี้นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านแนวหลังยันนะ แนวหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน หลังยันนะครับแนวหลังยันเนื้อสวย เห็นไหมเนื้อว่านหลังยัน สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็หลวงพ่อเขียนนะครับองค์นี้เป็นหลวงพ่อเขียนสำนักขุนเนนนะ เนี่ย หลวงพ่อเขียนเนี่ยพี่ เห็นไหมหลวงพ่อเขียนสำนักขุนเนนนะ สองร้อยคู่ละ สามร้อยบาทนะครับนี่หมุนโชว์เลยพี่ นะครับอ่าหมุนโชว์เลยพี่นะครับโอ้โหพิมพ์ขี้ตานี่เนื้อสวยมากครับพี่สามชายนะ นะขี้ตาสามชายครับพี่ ได้สวยได้เดิมได้ธรรมชาตินะครับพิมพ์ขี้ตาสามชายนะ ได้สวยได้เดิมและได้ธรรมชาตินะครับพิมพ์ขี้ตา เนี่ย สามชายครับพี่ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็ปากน้ำ ปากน้ำเนื้อหนึบมาก เห็นไหมพี่นะปากน้ำนะเนื้อเขาหนึบมาก หนึบนุ่มดูง่ายสบายตานะพี่นะสำหรับพระผงของหวานปากน้ำสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับสองร้อยคู่ละสามร้อยเหรียญ เอ่อเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อแพรนะครับรุ่น เอ็ม สิบหก คมกิ๊บเลยไหมนะครับหลวงพ่อแพร นะครับเหรียญหลวงพ่อแพรรุ่น เอ็ม สิบหก นะครับสวยกว่านี้ไม่มีนะนะครับหลวงพ่อแพรนะสวยเดิมธรรมชาติแบบนี้เจาะเดิมด้วยสองร้อยคู่ละสามร้อยบาท นะครับหลวงพ่อน้อยพี่นับหน้าเสือหลวงพ่อน้อย หล่อโบราณ นะครับเออหน้าเสือหลวงพ่อน้อยพี่หล่อโบราณ โอ้เป็นไงผิวพรรณแห้งไหม นี่ดูดิผิวพรรณแบบนั่นแหละผิวพรรณธรรมชาติเนาะผิวพรรณแห้งๆสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับสองร้อยคู่ละสามร้อยรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับพี่ นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม นะเป็นนิยมมีมือรองนั่งนะ นะครับเป็นพิมพ์นิยมที่มีมือรองนั่งแล้วเนื้อสวยมากครับพี่จีวรนี่ผิวไหวดังสายน้ำเลยเนี่ยพี่พี่จีวรนี่ผิวไหวดังสายน้ำเลยพี่ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาท นะครับแล้วก็องค์นี้จะเป็น อันนี้เป็นสังกระจายนะครับสังกระจายหลังลายผ้านะครับเราก็ไม่ค่อยได้พบเจอหรอกพี่นะครับแต่ที่รู้ก็ไม่รู้ว่ากูไหนเหมือนกันนะครับเอาขอบค่อนข้างที่จะหากรุยาก นะครับแต่แท้พี่นายแท้แท้อยู่แล้วล่ะสองร้อยคู่ละสามร้อยบาท นะครับจอบอันนี้จะเป็นจอบหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับซึ่งเป็นจอบปีนะครับดูนะหนึ่งห้า จอบหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับปีหนึ่งห้าอันนี้สวยจริง สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับ อ่าองค์นี้ครับพี่ องค์นี้จะเป็นอ่าพระอาจารย์ชุ่มนะครับวิญญาพระอาจารย์ชุ่มทองแดงรมดำพี่พระดูง่ายด้วยปีหนึ่งเก้านะวิญญาพระอาจารย์ชุ่มวัดวังน้ำขาวนะครับเออวัดวัดวังน้ำขาวไม่รู้ที่ไหนนะสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับทองแดงรมดำครับพี่พระสวยมาก กิ๊บเลยสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับ มาต่อกันนะสำหรับรายการต่อไปนะครับอุปคุต อันนี้จะเป็นอุปคุตทองเหลืองหล่อโบราณนะพี่นะครับร่องรอยทางตะไบด้านหลังหูสุดยอดจริงๆพี่สำหรับองค์นี้นะดูดิ ร่องรอยการตกแต่งและแทงตะไบด้านหลังนะครับต้องขออนุญาตแจ้งว่าสุดยอดจริงๆครับพี่ ดูได้เลยพี่ นะพี่พี่ดูได้เลยพี่ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะหลวงพ่อเขียน นะครับหลวงพ่อเขียน พิจิตรนะครับพ่อเขียนนะได้มาคอพอรูปหล่อ เอาไปสองร้อยคู่ละสามร้อยบาท เนี่ย โอ้พระแบบกิ๊บเลยพี่สองร้อยคู่ละสามร้อย แล้วก็องค์นี้เป็นชินราชนะครับชินราชหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมพี่แนวองค์นี้นะชินราชหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมแนววัดดอนยายหอมนี่ดูง่ายเลย เห็นไหมวัดดอนยายหอมนี่ดูง่ายเลยพี่แนววัดดอนยายหอมนะสองร้อยคู่ละสามร้อยบาท แนวสองร้อยคู่ละสามร้อยซุ้มกอ อันนี้พี่ซุ้มกอนะครับซุ้มกอเนื้อสวยไหมล่ะดูเนื้อดิ นะครับซุ้มกอเนื้อสวยเนื้อเดิมครับพี่นะครับอยู่ในเลี่ยมนะ อันนี้จะเป็นรอยซ่อมหรือเปล่านะซ่อมโบราณนะคือซ่อมอยู่ในกรอบเดิมอยู่แล้วพี่นะครับทางเราไม่ได้ไม่ได้ตัดกรอบออกนะมาแบบนี้เลยพี่แต่พระสวยมากในพี่นาเนื้อด้านในสวยจริง สองร้อยคู่ละ สามร้อยบาทนะครับแล้วก็เหรียญอันนี้จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อกวยครับพี่อีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อกวย นี่ดูด้านหลังเนี่ยปีสองหนึ่งนะพี่นะที่ระลึกในงานผูกพันธสีมานะครับปีสองหนึ่งสวยเดิมธรรมชาตินะพี่ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับเหรียญนะครับเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญ หลวงพ่อเภานะครับเหรียญหลวงพ่อเภาหูพี่ดูพื้นดินะครับเขาเรียกพื้นเดิมๆอ่ะ เห็นไหมพี่นะครับที่เขาเรียกว่าพื้นเดิมๆอ่ะ นะครับด้านหลังเป็นตัวยันนี่พี่อักขระเลขยันชัดเจน สองร้อยคู่ละสามร้อยบาท นะครับแล้วก็องค์นี้จะเป็นพระสันข้างเม็ด นะครับพระสันข้างเม็ดครับพี่ เห็นไหมพระสันข้างเม็ดนะ เนื้อสวยเนื้อเดิมเนื้อธรรมชาติ พระสันข้างเม็ด ข้างเม็ดเอาสองร้อยคู่ละ สามร้อยบาทนะครับพระสันนะ สองร้อยคู่ละสามร้อยแล้วก็เหรียญนี้เหรียญนี้เป็นชินราชนะครับเป็นเหรียญชินราชเอ่อ อันนี้เป็นที่ระลึกนมัสการเมืองพิษณุโลก เนี่ย สองร้อยคู่ละสามร้อยบาท เนี่ยพี่ลองดูดิ เชื้อราชนะพี่นะ นี่นมัสการเมืองพิษณุโลกครับพี่ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาท นะครับแล้วก็แม่นางกวัก เนี่ยพี่ดูเนื้อดิแม่นางกวักนะ เห็นไหมพี่ดูเนื้อได้เลยนับแม่นางกวักโอ้โหพี่เฮ้ยเนื้อ แม่นางกวักหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขา สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับสองร้อยคู่สามร้อยแล้วก็พระรอดอีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้เขาลงรักไว้นะครับนับลงรักน้ำเกี้ยงไว้พี่สำหรับพระรอดองค์นี้นะ เห็นไหมพี่นะครับนี่ดูความสวยเฉิดฉาย นะครับพี่นะเออความสวยแบบเฉิดฉายสองร้อยคู่ละสามร้อยบาท นะครับ อีกหนึ่งเหรียญ เหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อพิงค์ เห็นไหมเออเหรียญหลวงพ่อพิงค์ นี่ครับพี่นะพ่อพิงค์ในพี่อำเภอเมืองลพบุรีปีสองศูนย์นะครับณวัดโบสถ์กงธนูสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็เหรียญจันฟั่น นี่ครับพี่เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโร นะครับพี่พี่เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรครับพี่ นี่เหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับนะเหรียญอาจารย์ฟั่น พระสวยมากครับพี่ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับเหรียญจันฟั่นนะ แล้วก็องค์นี้พี่นับเทวรูปช้างแล้วอาจจะเป็น เครื่องรางอาถรรพ์ชนิดใดชนิดหนึ่งในการแกะนะ เนี่ยครับเออในการแกะนะน่าจะเป็นเครื่องรางอาถรรพ์ชนิดใดชนิดหนึ่งอะ แล้วแกะเป็นพระพิฆเนศแกะเป็นช้างครับพี่ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับคูสลอด เนี่ยครับคูสลอดเดี๋ยวพี่เนี่ยหลวงพ่อปานนะ เนี่ยอันนี้สวยจริงเห็นไหมคูสลอดเนี่ยใสแกร่งเลยไหม เห็นไหมพี่ความใสอะ ใสแกร่งเลยนะครับคูสลอดสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็เหรียญนี้เลยนะครับสำหรับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อกั่นวัดพญาต นะครับเหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตสองสี่หกเก้า หลวงพ่อกั่นวัดพญาต นะครับหลวงพ่อกั่นวัดพญาตเอาสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับ สองร้อยคู่ละสามร้อยอ่าองค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นของหลวงพ่อพรหมครับพี่นะได้เป็นรุ่นชาร์ปรถไฟเปล่าเนี่ย มีสัญลักษณ์ด้วยพี่แนวได้เป็นรุ่นชาร์ปรถไฟนะเอาสองร้อยคู่ละสามร้อยนะเป็นราคาที่โปรโมชั่นพี่นะเป็นราคาแบ่งปัน สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับเหรียญหล่อ เหรียญหล่อเป็นเหรียญรูปทรงหลวงพ่อเพชรนะพี่นะหลวงพ่อเพชรพิจิตรอ่ะนะครับนะเออเป็นเหรียญรูปทรงหลวงพ่อเพชรพิจิตรนะ โอ้โหรูปทรงนี้ไม่ต้องพูดถึงครับพี่สุดๆสองร้อยคู่ละสามร้อยบาท นะครับรูปหล่อพิมพ์ขี้ตานี่จะเป็นสี่ชาย นะขี้ตาสี่ชายดูง่ายสบายตานะครับพี่ขี้ตาสี่ชายดูง่ายสบายตานี่ดูรอยเดือดที่ก้น นะพี่ลองดูรอยเดือดที่ก้น เนี่ย สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะนะครับหัวไม่ขีด อันนี้จะเป็นหัวไม่ขีดครับพี่หลวงพ่อทบนะ นะว่าทบหัวไม่ขีดนะครับเอ้ยไม่หัวไม่ขีดพุทธกวักนะครับพุทธกวักครับพี่ พุทธกวักเอาสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะพี่นะกวักเล็กนะพี่นะเออกวักเล็กแล้วก็เหรียญ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญศรีอยุธยาครับพี่แนวมงคลบพิตร แนวศรีอยุธยานี่นะมงคลบพิตร เนี่ย ศรีอยุธยาพี่นะมงคลบพิตรนะ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็อีกหนึ่งองค์ องค์นี้สวย นะครับเออองค์นี้สวยเลยนะครับอาจจะเป็นของหลวงพ่อหอมนะ นะครับสำหรับองค์นี้นะพี่นะนะครับเป็นหลวงพ่อหอม นะครับเป็นสมเด็จนั่งสิงห์นะครับหลวงพ่อหอมวัดชากหมาก ดูเนื้อดิขาวสวยเลยพี่สองร้อยคู่ละสามร้อยบาท นะครับดูเนื้อได้เลยพี่ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็ขี่ปลา องค์นี้จะเป็นหลวงปานนะพี่ขี่ปลานะขี่ปลาเนื้อสวยครับพี่เนื้อสวยเนื้อเก่าครับพี่อุดยังอยู่เลยอุดเดิมๆเห็นไหมอุดเดิมๆครับพี่น้ำเนื้อสวยเนื้อเก่าเนื้อแห้งเนื้อธรรมชาติ สองร้อยคู่ละ สามร้อยบาทนะครับพี่พี่สองร้อยคู่ละสามร้อยรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่ องค์นี้สวยจริงนะครับองค์นี้สวยจริงและรอยจานเดิม นะครับพี่พี่องค์นี้สวยจริงและ รอยจานเดิม สองร้อยคู่ละสามร้อยบาท นะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ